เขาก็เป็นคนที่รู้ใจว่าว่าแอฟชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะ มันก็ก็ก็เลยคาดเดาได้ว่าเขาก็ต้องเตรียมอะไรที่ที่ที่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่แอฟไม่ได้คาดหวังเลยก็คือเออการมีดอกไม้ให้ปีใหม่อย่างเงี้ยแอฟรู้สึกว่าอันเนี้ยมันแบบน่ารักขอบคุณมากจริงๆค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่ที่แอฟไม่ได้บอกแล้วเขาทำเอง อันเนี้ยเป็นจุดที่เซอร์ไพรส์แล้วก็ประทับใจมากจริงๆค่ะ การที่มีดอกไม้อีกช่อหนึ่งเพื่อปีใหม่โดยเฉพาะ
วาเลนไทน์หวานฉ่ำมากค่ะแม่
เออวันนี้ว่า
วาเลนไทน์หวานมากคนโสดตายเรียบ
เมื่อวานเมื่อคืน
แหมดีเมื่อกี้เงียบกริบเลยอะ
ตั้งสติอยู่ว่าจะต้องยังไงดีกับแม่อย่างนี้
เออ อ่ะเป็นยังไงบ้างคะ คนโสดตายเรียบเลยค่ะเขาบอก
อุ้ยแอฟก็ตายแอฟเจอช็อตต่างๆหมายถึงว่าแอฟเห็นหลายๆช็อตของหลายๆคนแอฟก็ตายเหมือนกัน
และของเราล่ะคะของเราล่ะคะของเราของเราเป็นยังไง
ของเราค่ะ
พวกเราดูหวาน
ที่ไป
เรียกว่าเซอร์ไพรส์
มาก
ก็ happy happy
ได้ไหมพี่แอฟเมื่อ วานอะ
ที่ไปกินข้าวกันเพาะ
ดี เซอร์ไพรส์ไหมก็เอาจริงๆนะคะก็ก็ไม่ได้ <laughs> หมายถึงว่ามันมันเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะมันก็เป็นความ happy อะค่ะแต่ว่าแบบไม่ได้แบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ขนาดนั้นเพราะว่าหมายถึงว่ามันก็เป็นจริงๆก็เป็นกิจกรรมที่เราก็ค่อนข้างทำกันบ่อยอยู่แล้วในการออกไปทานข้าวด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษก็เลยได้ได้มีอะไรแบบน่ารักน่ารักหน่อย
เมื่อวานกินน้ำเชื่อมไหมคะดูหวานหวานนะคะ
อย่างอย่างก่อนหน้านี้นนกุลเขาให้สัมภาษณ์บอกว่าเขารู้ว่าพี่แอฟชอบทานอะไรแบบร้านไหนอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเต็มที่เลยกับเมื่อวาน
ค่ะ
มันถูกไหมฮะ
ค่ะ
เมื่อวานพิเศษยังไงบ้าง
อาหารอร่อย
คือคือสำหรับแอฟโอเคเขาก็เขาก็เป็นคนที่รู้ใจว่าว่าแอฟชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะมันก็ก็ก็เลยคาดเดาได้ว่าเขาก็ต้องเตรียมอะไรที่ที่ที่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่แอฟไม่ได้คาดหวังเลยก็คือเออการมีดอกไม้ให้ปีใหม่อย่างเงี้ยแอฟรู้สึกว่าอันเนี้ยมันแบบน่ารักขอบคุณมากจริงๆค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ที่แอฟไม่ได้บอกแล้วเขาทำเองอันเนี้ยเป็นจุดที่เซอร์ไพรส์แล้วก็ประทับใจมากจริงๆค่ะการที่มีดอกไม้อีกช่อหนึ่งเพื่อปีใหม่โดยเฉพาะ
เรียกว่าเมื่อวานคือคะแนนเพิ่มไปเลย
แน่นอน <laughs> แน่นอนค่ะ
อ่า
ค่ะ
อีกคลิปหนึ่งที่เป็นไวรัลค่ะ
อ่าในรถ
เสื้อเสื้อ
เสื้อเสื้อเหม็น
เออ
shot feel มากเลยค่ะแม่
ยังไงคะเขาบอกเราชัดฟิว
โอ๊ยตอนเห็นก็แบบโอ๊ยตัวเองเหมือนกัน <laughs> เอาจริงๆนะคะแอฟเคยเห็นคลิปนี้แล้ว
เออ
เออ
แต่เวลามันโดนเองมันไม่ได้นึกถึงนึกออกไหมคะ
คือตอนนั้นคือเราแบบไม่
คือแอฟเคยเห็นแล้วอันนี้อันนี้ไม่ใช่แบบไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับแอฟหมายถึงเคยเห็นแล้วแต่แบบมันก็นานมากแล้วแล้วเวลามันโดนจริงเราก็ไม่ได้คิดถึงว่ามันอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออก็คิด
จังหวะนั้นคือแบบคิดมาว่าอะไร
จังหวะนั้นมันยังไงไม่สงสัยแล้วทำไมเขาถามย้ำไปอยู่นั่นแหละอะไรอย่างนี้
ก็นิดนึงค่ะแต่ว่ามันก็ก็เป็นเป็นตัวเองมากไปหน่อยอะเนาะ <laughs> มีความเป็นตัวเองมากเลยคือแบบก็จะเป็นคนแบบหาของอะไรตลอดเวลาแล้วก็แบบคือมันทำอันนี้อยู่อ่ะแล้วก็รู้สึกว่าอ๋อโอเคถ้าอันนี้จะแก้ปัญหายังไงอ๋อก็อะไรอย่าง
อ่า
ไปดูออกสิ
เงี้ยเออก็
ถ่ายซ่อมดีไหมคะแม่
ถ่ายซ่อม
เออถ่ายซ่อมดีไหม
ถ่ายซ่อมไหมคะ
ถ่ายซ่อมเนี่ย
คะ
เราจะมี take สองไหมคะ
สู้วีพูดพี่จุ๋ยหน่อย
แล้วก็บอกรอ take สอง
take สองเหรอถ้า take สองก็ส่งบทมาให้อ่านก่อนนะ
อ่า
เตรียมตัวถูก
ตอนนั้นพอเราเห็นสีหน้านนกุลก็เหมือนเขาแบบอ๋อมัน
เออ
shot feel เราแล้วเรายังไงมาพูดกับเขายังไงเลยให้กำลังใจปลอบใจเขาว่าดูเขาดูตั้งใจมากอะไรอย่างเงี้ย
ว่าอ๋อสงสารใครก่อนดี
เออ
อืม
อย่างพี่พุทธพี่จุ๋ยเองเขาก็ทำคลิปแบบล้อแซ
เออ
<laughs> ใช
วแซว่
ค่ะก็ก็เพิ่งส่งมาเมื่อตอนบ่ายนี่เองค่ะก็แบบแหมเอาชนะ
เออ
อืม
ย้อนกลับไปวาเลนไทน์นิดนึงพี่แอฟ
คู่นี้เขาชอบหยอกค่ะ
เหมือนอันนี้ก็เป็นวาเลนไทน์แรกเลยใช่ไหมฮะ
ของ
ของของคู่เรา
อ่ะ
ค่ะก็แบบอย่างเป็นทางการอะแบบเออตะไม่ใช่ก็คือยังไงอะตั้งเออตั้งใจนัดกันไปทานข้าววาเลนไทน์ค่ะ
อย่างเป็นทางการ
มันรู้สึกแบบว่าวิบวิวในรอบหลายๆปีไหมคะที่อาจจะไม่ได้มี moment แบบนี้มาสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
มัน มันกระชุ่มกระชวยไหมคะ
ใจร้าย
อุตส่าห์ใช้คำว่าวิบวิวแล้วนะแบบให้ดูแบบ soft
เออ
มันกระชุ่มกระชวยไหม
สุดแล้วนะแม่เออ
ค่ะแต่ว่ามากกว่าความรู้สึกแบบอุ้ย happy จังเลยมันคือความแบบมันคือความสุขในแบบที่ที่ที่ปีใหม่ไปด้วยอะค่ะอันนี้มันไม่รู้จะอธิบายยังไงอะมันคือแอฟรู้สึกว่าโอเคการทานข้าวเอาถ้าพูดตรงๆคือจะไปเดทจะไป
อืม
sweet อะไรกันอะมันมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้เกินความคาดหวังของเราแต่ว่าในความที่มีมีปีใหม่ไปด้วยเราเรา
อืม
happy กันทุกคนมัน
อืม
มันยิ่งรู้สึกพิเศษ
อันอันนี้คือนนท์เขาตั้งใจที่จะให้ชวนปีใหม่
ใช่ค่ะใช่ค่ะนนนชวนเองค่ะ
โอ้โห
อย่างปีใหม่ก็เตรียมของขวัญให้พี่แอฟด้วยใช่ไหมฮะเห็น
เห็น มี
ใช่ค่ะ
แหวนเออ
เออ
ใช่
อะไรหลาย
เป็นไง
เป็นของปีใหม่ใช่ไหมพี่แอฟ
คนหลาย
ของของปีใหม่ค่ะของปีใหม่
เออ
เออ
ค่ะเลย
เอ็นดูลูกสาวไหมคะหรือลูกสาวเขาจะบอกอะไรเป็นในๆแทนคุณแม่หรือ
รีบ
เออ
เปล่าอะไรอย่างงี้
หลายๆคนจับตาสุดเลย
ของของปีใหม่ค่ะ
เออ
ได้ถามหรือเปล่าว่าว่าหาเองหรือเปล่าหรือมีใครเอามา
ใช่ เออ
ไม่ไม่ปีใหม่ค่ะปีใหม่ปีใหม่
เออ
เราเราถามเขาไหมคะว่าทำไมทำไมปีใหม่ถึงอยากให้แหวนเป็นของขวัญกับ
เป็นแหวนหัวใจ
ตัวแอฟเอง
ปีใหม่เขาเป็นคนคือโดยทั่วๆไปเขาเป็นเด็กซ่าๆ
อ่ะ
แมนแมนตรงๆเลยนะแต่ว่าถ้าในโอกาสพิเศษแล้วเขาจะเป็นคน sweet แบบเนี้ยแหละค่ะอืม
อื
อืม
แล้ววาเลนไทน์เขาก็อยากอยากให้หัวใจอยากให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม
อ่า
จริงๆเขาได้บอกเราก่อนไหมครับพี่แอฟว่าเขาจะให้แหวนหรืออะไรหรือว่าเขามาเซอร์ไพรส์เลย
ไม่ไม่ได้บอกไม่ได้บอกเซอร์ไพรส์ค่ะ
อืม
คือรู้อยู่แล้วค่ะว่าเขาต้องมีของขวัญคือทุกปีเขาก็จะมีของขวัญให้
อ่า อืม
มีแบบวาดการ์ดให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเอ้ยปีนี้อู้มาเป็นแหวนหัวใจเลยนะอะไรอย่าง
อ่า
แล้วใครเป็นคนพาน้องไปซื้อคะคุณแม่
เงี้ยค่ะ ค่ะ
ใครพาน้องไปซื้อคะ
ใครเป็นคนเลือกคะ
เขาเขาบอกว่าเขาไปกับเพื่อนหมายถึงแบบกับครอบครัวของ
อ่
อ๋
เพื่อน
า
อ๋อ
อแล้วนนท์คุณล่ะครับพี่แอฟเขานอกจากดอกไม้มีอะไรให้พี่แอฟอีกไหม
เขามีให้
ก็ก็มีค่ะก็มี
เขามีอีกสักวงเขามีอีกสักวงไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ไม่ใช่แหวนค่ะไม่ใช่
เอาไม่มีนะ
บอกได้ไหมฮะ
ค่ะ ก็ก็เป็นของขวัญนี่แหละ
อยาก อะไรหรออยากรู้จัง
ค่ะก็ ของขวัญปกติ
เออ
รู้สึกไงพอภาพออกมาแล้วเขาบอกว่าอยากให้เป็น
ครอบครัว
นนท์เป็นคนมอบ
เออ
อันนี้หมายของปีใหม่ไม่ได้ไม่ของของปีใหม่ค่ะ
เหมือนพี่แอฟก็กลัวแบบคนเข้าใจผิดเนาะเห็นเมนใต้รูปว่าแบบ
เออโพสต์
แหวน
เป็นของ
ก่อนเลย
นะปีใหม่
อ๋อ
อ๋อต้องรีบเอาเราก็ต้องให้เครดิตเจ้าของเดี๋ยวเขาน้อยใจ
อ๋อ เออ
เออ
จริงๆเรากลัวไหมเห็นแค่รูปคนเข้าใจผิดอย่างเงี้ยแค่เห็นแค่รูปอย่างเดียว
ก็ไม่ได้ถึงขั้นกลัวหรอกค่ะแต่ว่าอันนี้ก็ลูกสาวซื้อให้เราก็ต้องบอกว่าลูกสาวอ่ะเขาพอปีใหม่เขาก็มีความแบบภาคภูมิใจของเขาว่าเออเขาเขาเตรียมของขวัญให้ให้แม่ค่ะ
อย่างพอเขาทำอะไรให้เราขนาดนี้ทั้งตัวเราเองตัวตัวถึงปีใหม่ด้วยไง ขยับเข้าใกล้หรือยังคะคำว่าแฟนใกล้หรือว่ามันไปทับซ้อนคำนั้นแล้วยังไงคะแม่
มันเริ่มระบุได้ยังคะสถานะว่าเป็นยังไง
มันมันพูดได้ยังพี่แอฟ
โหนี่พูดละเอียดมากเลยอ่ะใกล้ทับซ้อนนี่มันคือศัพท์แบบ
อ่ะอ่ะอ่ะสั้นๆคือเรียกแฟนได้หรือยังคะ
เออ
คือยังไม่ได้มีคุยการคุยกันเรื่องเนี้ยค่ะคือตอนนี้เราก็ใช้ชีวิตประจำวันไปเรื่อยๆแบบ
อืม
ค่ะ
เนี้ยค่ะหมายถึงว่าเราก็ทำงานแล้วก็หาเวลาว่างเจอกันเรียนรู้กันไปเรื่อยๆแล้วก็ แอฟรู้สึกว่าของแอฟมันมากกว่าการเรียนรู้กันสองคนเนื่องจากว่าแอฟมีลูกสาวเพราะฉะนั้นเราไปเรา
เรียนรู้กันสามคน
โอ้มันมันไม่ได้ไปกันเป็นคู่มันไปกันเป็นทีม
อ่
อืม
เพราะฉะนั้นมันอาจจะมันอาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ความความรักความใส่ใจมากกว่าการเป็นคู่
า
ค่ะ
หนุ่มสาวปกติ
ตอนนี้เรียกว่าอะไรดีคะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
ทำเราเขินนะครับ
<laughs> ก็ก็ ก็ก็เรียกกันปกติอะค่ะตอนเนี้ยค่ะ
อืม ไม่มีแบบสรรพนามหวาน
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีตอนนี้ก็เรียกเรียกชื่อปกติเลยค่ะ
ๆอืม
อืม
ค่ะ ตอนนี้แค่นี้ก็รู้สึกอุ่นใจ
อ่า
อ่ะแม่ขอถามเรื่องมันจะพูดข้ามไปแล้ว
อ้าว
เขาที่ฝั่งหลายคนมาเปรียบเทียบว่าฝั่งพอเราเปิดหวานฝั่งนู้นก็เปิด
อ๋อ
สู้ตายเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ฝั่งฝั่งไหนอะคะ
คุณคุณสงกรานต์
อยากให้แอฟเป็นคนพูดสิคะ แหม
<laughs> อ่ะ
อ่ะฝั่งพี่สงกร
นะ
ฝั่งคุณสงกรานต์ก็เปิดเหมือน
านต์
ฝั่งคุณสงกรานต์เขาก็แบบเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยแม่
กัน
ค่ะพูดได้เขาไม่ว่าหรอก
เออ เออ
เกรงใจ
อะไรคนก็บอกเอ้ยมันก็เนี่ยจังหวะ
หลายคนบอกว่าเออเหมือนแบบว่าเออดูหวานหวานหวานแข่งอะไรเงี้ยอ่ะง่าย
ประจวบเหมาะกัน
ก็อันนี้ไม่ไม่ได้ปกติแล้วตอนนี้คุยกันก็คุยเรื่องลูกค่ะ
อืม
ค่ะแต่ว่าไม่ได้คุยเรื่องส่วนตัวกันก็แอฟก็ ยังรู้สึกดีนะคะว่าก็มีการเคารพในเรื่องของเรื่องส่วนตัวซึ่งกันและกันคือแอฟก็ไม่ได้ไป เอ่อละลาบแบบละลาบล้วงเรื่องส่วนตัวเขาเขาก็เช่นเดียวกันเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่า
ๆค่ะ
เออเขาก็คงจะรู้สึกเอ่อเคารพการตัดสินใจของแอฟเช่นกันคิดเองนะคะ
<laughs> แต่แอฟก็ยินดีกับทุกการตัดสินใจของของเขาอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะคืออะไรก็ได้เลยค่ะนะตอนนี้ขอให้เขามีความสุข ในการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นชีวิตโสดหรือคู่หรืออะไรก็แอฟยินดีด้วยหมดในในทุกสิ่งที่ตัดสินใจค่ะ
จริงๆรู้สึกไงที่แบบคนมาจับมาเปรียบเทียบเพราะว่าแข่งกันหวานออก
อุ๊ยมันไม่มีการแข่งกันค่ะอ่ะอันนี้คือ คือพูดได้เลยค่ะไม่มีการแข่งค่ะต่างคนต่างแอฟเชื่อว่าเราทุกคนก็จะใช้ชีวิตอย่างดีที่สุดหมายถึงตั้งใจที่จะใช้ชีวิตอย่างดีที่สุดทั้งกับเพื่อตัวเองด้วยแล้วก็เพื่อปีใหม่ด้วยค่ะ